สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมพระกันนะครับ คลิปนี้มีสี่องค์นะครับ ราคาแบ่งปันเบาๆนะครับผม มีพิมพ์ใหญ่สองนะครับ มีฐานแซม หนึ่ง แล้วก็มีทรงเจดีย์ นะครับ มันๆทุกองค์นะครับ เผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดชอบนะ ทักมาคุยกันนะครับ ราคาแบ่งปันเช่นเคยนะครับผม องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อใช้ได้เลยนะครับ มีคราบฝ้า คราบแป้งขึ้น นวลๆนะครับ เนื้อดีนะครับ เอาเบาๆนะครับ องค์นี้เอา สองพันห้าร้อย นะครับผม ไม่แพง พระลำดีนะ เนื้อสวยดีครับ ชมด้านข้าง ต่อรองได้นะครับ ทักมานะครับผม อยากซื้อเท่าไหร่ทักมาใส่ราคาเลยนะครับ ทักไลน์มา เอฟ ซี อยากซื้อเท่าไหร่บอกเลยนะนะครับ ทักไลน์มาแล้วก็คุยเลยนะครับ อย่าถามผมว่าลดได้เท่าไหร่นะ พอลดไปไม่โดนใจก็ไม่จบอยู่ดีนะครับ เอาราคาที่ ท่านคิดว่าซื้อได้นะครับ พร้อมที่จะ ซื้อ พร้อมที่จะจบ พร้อมที่จะโอนนะครับผมนะฮะ เอาตามนั้นดีกว่าเนาะ ผมเปิดราคา สองพันห้าร้อย ครับ อยากซื้อเท่าไหร่ทักมานะครับ แบ่งได้แบ่งนะครับผมนะฮะ แบ่งได้แบ่งนะครับ แคปรูปนะฮะ แคปรูปแล้วส่งไลน์มานะครับ บอก อี พี นะฮะ นะครับ จะได้รู้นะนะครับ ของนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ของนี้ตัดชิดดี ของเมื่อกี้ตัดห่างนะครับ พระช้ำๆนะครับ นี่เนื้อเป็นสองโทนเลยไหมนะครับ มีฝั่งนี้เนื้อแบบ อะไรอะ เหมือนโดนเหงื่อกินนะ ฝั่งนี้เนื้อสวยนะครับ มุมบนเนี่ยซ้ายมือเนื้อสวยมากนะครับ ต้องไปล้างเอานะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ผมก็ล้างไปหนแล้วนะนะครับ นี่เห็นไหม ล้างแล้วสวยนะครับ เห็นไหม พอล้างแล้วผิวเปิดเนี่ยสวยนะครับ เห็นไหม ผิวเปิดเหมือนมุมบนนะฮะ แล้วข้างล่างนะ ภาพเนื้อสองโซนเลยนะครับ เนี่ย ตอนแรกมานี่เขอะเลยนะฮะ ตอนนี้ล้างหน่อยก็โอเคนะ เนี่ยหนึกนุ่มนะฮะ นะครับ มันจะมีทั้งแห้งทั้งหนึกนุ่มนะฮะ โซนนี้จะแห้งนะ นะครับ นะ เป็นสองโซนเลยพระองค์นี้นะครับ เนี่ยตรงมุมเนี้ยมุมบนซ้ายมือเรา หนึกนุ่มนะฮะ เอฟ ซี ดูนะครับ เนี่ย นี่ครับเห็นไหม เนื้อมันมากตรงนี้นะฮะ องค์เดียวกันนะครับ ไม่ใช่เอา ชิ้นอื่นมาต่อนะองค์เดียวกันนะครับแต่พระมันเป็นสองโซน เนี่ยตรงนี้เนื้อหนึกนุ่มนะเห็นไหมเนื้อดีมากเลย นะเหมือนกับว่าพระเขาเก็บไม่ดีหรือใช้แล้ว มีการโดนเหงื่อโดนอะไรเนาะนะครับว่ากันไป ชมด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมมุมบนเนี่ยนะมุมขวามือเราด้านหลังเห็นไหม โอ้เนื้อจัดมากนะครับเนื้อนี้ถ้าได้เนื้อนี้ทั้งองค์นะ แต่ถ้าล้างเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแหละแต่ต้องล้างให้ให้คราบนี่ออกให้ให้หมดนะครับ นะ นี่ผมก็ล้างออกมาหน่อยนะครับ สึกแต่มันนะองค์นี้นะครับ สึกแต่มันนะครับ ใช้ได้เลย เอา สองพัน พอนะครับองค์นี้พิมพ์ก็โอเคนะพิมพ์ ไม่ขี้เหร่นะฮะไม่ขี้เหร่พิมพ์ใช้ได้นะ แต่พระเนื้อเขาเป็นสองโซนนะเอา สองพัน นะครับ ลดได้บ้างนิดหน่อยนะครับผม มาองค์นี้เป็นฐานแซมสภาพใช้ช้ำๆนะหลังมันมากนะเนื้อดีนะครับ ด้านหน้าช้ำๆด้านหลังเดิมๆนะครับ ด้านหน้าช้ำๆหน่อยแต่สึกไม่เยอะยังพอเห็นพอเห็นองค์พระนะ ฝุ่นเกาะ ยังพอมองเห็นองค์พระนะครับนี่เนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อยังกับวัดเกตเลยนะครับ นะครับนี่ผมดูน่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะครับแต่เขาตัดห่างนะ ข้างล่างนี่ตัดห่างไหมนะครับเนื้อมันบางขุนพรหมนะครับ นี่ เหมือนคล้ายๆวัดเกตเนื้อแน่นๆหนึกๆนะฮะ เป็นปูนแต่ว่าปูนนุ่มนะนะครับ ไม่ค่อยมีมวลสารเป็นก้อนนะแต่ปูนเขานุ่มหนึกนะฮะ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะเนื้อดีมากเลยไหม ด้านข้าง นี่เนื้อจัดนะครับ อ่า โหหลังนี่มันมากนะครับดูนะครับ เอฟ ซี หลังสวยนะครับ เนื้อจัดเลยด้านหลังนะครับ หลังได้เดิมนะครับหลังได้เดิม หน้ามีช้ำนะฮะมีใช้นะครับ อ่ะ มันจริงตรงนี้นะครับเอา สองพัน พอนะครับผม สองพัน บาทครับฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ อ่ะ มา ของสุดท้ายนะครับ วันนี้มีสายเข้านะต้องปิดสัญญาณก่อนนะครับ เอฟ ซี โทรมานะ รับไม่ได้รับแล้วตัดเลยนะ ต้องทำวิดีโอใหม่ต้องทำคลิปใหม่ต้องเริ่มใหม่นะครับ มาอันนี้ทรงเจดีย์นะครับเนื้อน่าจะบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยเป็นคราบคราบแบบ เนี่ยนะครับแกร่งแกร่ง เนื้อขาวแกร่งนะครับพิมพ์สวยดีนะครับ พิมพ์สวยดีนะครับบูไม่หักไม่ซ่อมนะครับสวยสมบูรณ์นะ นะครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ นี่เนื้อแก่ปูนนะครับ ชมด้านข้าง นี่ฮะ มันอยู่นะนะครับ ของนี้ก็ สองพัน พอนะครับ เอา สองพัน บาทนะครับผมทักมานะครับ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ มันนะ ปูนหนึกนุ่มนะครับ แก่ปูนแต่ก็มีความหนึกนุ่มนะครับชมด้านหลังหลังสวยนะครับ ด้านหลังนี่ขึ้นคราบเหมือนจะออกเป็นเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดจะขึ้นเป็นเป็นคราบกรุแล้วนะนะครับ นะครับอาจจะอยู่บนบนนะครับเนี่ยเริ่มจะก่อเป็นคราบกรุไหมเป็นเม็ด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 นะคล้ายๆเขาเรียกไข่แมงดาเลยใช่ไหม นะฮะ จะเริ่มเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะคล้ายๆเริ่มเริ่มจะเป็นคราบกรุ นะครับแต่ยังไม่เข้มนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีนะ เนี่ยเป็นเม็ดคล้ายๆคราบกรุบางๆเนี่ยไหมครับเนี่ย เป็นเม็ดเม็ดนะครับออกน้ำตาลแล้วก็มีนะ ออกสีช็อกโกแลตแล้วนะ หลังสวยตรงนี้ สองพัน นะครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับผม แคปหน้าจอทักไลน์มานะครับขอดูรูปเพิ่มเติมชัดๆก่อนตัดสินใจนะครับ ราคาก็ทักมาคุยกันนะครับ ถูกแพงว่ากันไปเนาะนะครับ มีราคาในใจก็ต่อรองเอานะครับแบ่งได้แบ่งนะครับ เอฟ ซี ราคานี้เอากันแค่ชอบนะไม่ได้รับประกันพระแท้แบบเซียนนะครับ ราคานี้เอากันแค่ชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วทักมานะครับผม โอเคครับฝากติดตามด้วยครับผมนะโชคดีทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ